แล้ววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Audi Q3 ค่ะ เป็นรถ SUV ที่ขายดีที่สุดของ Audi เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถทริปหรือว่าทริปไหนๆนะคะ ก็พร้อมไปกับคุณได้ทุกที่เลย คันนี้นะคะ ใหม่มากๆนะคะ แอบกระซิบบอกค่ะว่าสวยสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ กับ Audi Q3 Sportback 40 TFSI Quattro S Line Black Edition นะคะ ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่แต่ละตัวกันเลยนะคะ ว่ามีความหมายยังไงบ้างสำหรับตัว Black Edition ค่ะแน่นอนชุดแต่งของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ Black Edition ก็คือเป็นสีดำรอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นเส้นสายสวยงามนะคะ แล้วก็ให้ความดุดันมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ โลโก้นะคะก็จะเป็นสีห่วงแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงานี่บ่งบอกถึงความเป็นแบบ Audi ได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีป้ายนะคะที่เขียนว่า Quattro นะคะ ก็คือเป็นการขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะคันนี้ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ ปลอดภัยทุกเส้นทางอย่างแน่นอน แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบไฟ LED นะคะ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยของเจ้าตัวรถ Audi เนี่ยก็คือในเรื่องของการดีไซน์เลย เส้นสายต่างๆของเขานะคะ มีความเฉียบคมอย่างมาก
Yes.
และนี่ค่ะไฟนะคะก็เป็นไฟ LED แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะ 1 เส้นนี่เฉียบคมแบบนี้เลยนะคะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจน ตัวล้อนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นแบบ Sport Black นะคะ ตัวล้อเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นแบบ SUV ทั่วไปเนี่ยจะได้แค่ 19 แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ให้มาถึง 20 นิ้วเลย แล้วก็สีนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ matte matte แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัว Black Edition ค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือเส้นสายด้านล่างของเขาสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำขอบกระจกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ รวมถึงคิ้วขอบกระจกค่ะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยดูค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าตัวรถนะคะ เขาเป็นสีดำแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Key นะคะ ก็จะเหมือน Keyless Go ค่ะ เพียงแค่เราพกกุญแจไว้นะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูรถได้แบบอัตโนมัติทั้ง 4 บานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะเห็นสัญลักษณ์ S Line นะคะ ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุด เป็นตัวแบบว่าชุดแต่งที่มีความสปอร์ตค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Mercedes-Benz ก็จะเป็นแบบ AMG แต่ว่าของ Audi เนี่ยเขาจะเรียกว่า S Line ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Sportback ค่ะ สิ่งที่สังเกตง่ายๆนะคะ นี่ค่ะหลังคาของเขานะคะ จะมีความ slope ลงแบบนี้หน่อยนะคะเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าตัว Sportback นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ หลังคาก็จะมีความลาดแบบนี้เลย แล้วก็ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟค่ะก็จะเป็นแบบสุดโฉบเฉี่ยวเลยเป็นไฟ LED นะคะส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับกันชนด้านท้ายนะคะ ที่เป็นแบบ Black Edition ก็จะมีสีดำเงาตกแต่งมาตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ก็คือชื่อรุ่นค่ะ Q3 นะคะ ก็เป็นรุ่น Q3 ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็น 40 TFSI นะคะก็คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีขนาด 2,000 ซีซีค่ะ และให้กำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ 180 แรงม้า top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นก่อนนะคะ ตัว 35 เนี่ยเขาจะทำแรงม้าได้อยู่ที่ 150 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ใหญ่นะคะ แล้วก็แรงม้าที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วน Portal ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปลอดภัยทุกการเดินทางอย่างแน่นอนเลยค่ะ และคันนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ก็ยังมีในส่วนของระบบ Hand Free นะคะ เราจะเปิดผ่านแบบกุญแจรีโมทแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ หรือว่าเราจะสอดเท้าปิดก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นระบบ Hand Free แบบนี้เลย และช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็คือสามารถเก็บได้เยอะตามสไตล์ของตัว SUV เลยนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้ 1-2 ใบเลยนะคะ จะเป็นรถทริปหรือว่าทริปไหนๆนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ รีบสแกน QR Code มุมขวามือตอนนี้ได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ หายากสุดๆเลยค่ะสำหรับดีไซน์ Audi นะคะ อาจจะไม่ได้เน้นถึงความหรูหราค่ะ แต่เป็นแบบสปอร์ตเรียบหรูนะคะ คือลงตัวมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายการดีไซน์ต่างๆนะคะ เฉียบคมแล้วก็ทำเหลี่ยมมุมได้ดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว trim ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีแบบอลูมิเนียมนะคะ จะออกเป็นสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ ดูเท่มาก cool มากนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงคอนโซลกลางของเขาค่ะ เป็น touch screen แล้วนะคะ นี่เลยใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อค่ะ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้จะฟัง USB วิทยุนะคะ รวมถึงเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ทำได้ในนี้ใช้งานง่ายมาก นี่แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะ สามารถสั่งการผ่านตรงคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์ค่ะ ก็จะเป็นแบบ Two Zone นะคะ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย แล้วก็ตัวเบาะค่ะของตัว Q3 นี้นะคะ ก็คือตัวเบาะคู่นั่งด้านหน้าเขาจะเป็นแบบเบาะหนัง แล้วก็เป็นแบบทรงสปอร์ต แล้วก็นี่เลยจะเห็นถึงสัญลักษณ์นะคะ S line ตรงนี้บ่งบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง S line แบบสปอร์ตเลยทีเดียว พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบท้ายตัดแบบนี้นะคะ แล้วพร้อมสัญลักษณ์ S line แบบนี้เลยนะคะ จับถนัดกระชับมือนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะของคนขับเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะคะ ให้มาขนาดถึง 10.25 นิ้วเลยค่ะ แล้วก็สามารถนะคะสั่งการผ่านตัว controller ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะใช้ Select นะคะ เราก็สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ถึง 6 รูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Off Road นะคะ Efficiency ค่ะ Comfort Auto Dynamic นะคะ รวมถึง Individual ค่ะ เราก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมีฟังก์ชันในส่วนของ Parking ค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะสแกนหาที่จอดรถให้เราแบบอัตโนมัติได้อีกด้วยนะคะ
Yes.
คันนี้ฟังก์ชันเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ แต่ว่าให้มาครบครันเลยดีไซน์เรียบหรู คันนี้ต้องบอกว่าสาวกสายสปอร์ตนะคะ ไม่ควรพลาดกับ Audi Q3 เลยล่ะค่ะ ด้านหน้านะคะ ขับสนุกนั่งสบายแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ Audi นะคะยกให้เป็นที่ 1 ของการดีไซน์เลยมีความเฉียบคมทุกมุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ที่จับมือประตูนะคะเขายังมีดีไซน์แบบเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะสำหรับเจ้าตัว Q3 เนี่ยก็สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งเลยนะคะ หรือว่าถ้าเรานั่ง 2 คนค่ะ เราก็สามารถเอาพนักวางแขนมาได้นะคะ ตรงนี้นี่สามารถวางแขนได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำน้อยๆ 2 ใบตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุตินะคะ เวลาที่เรานั่งรถไปนะคะ ฝนเกิดตกแล้วแบบจะลงจากรถจะหยิบร่มยังไงนะคะคันนี้ค่ะเขายังเปิดด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมินจะสาธิตให้ดูกดปุ่มนี้นะคะนี่ แล้วเราก็สามารถหยิบของจากด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วขนของเยอะนะคะ ของลูกของหลานนะคะ ก็สามารถพับเบาะหลังนี้ได้นะคะ พับเป็นแบบ 20-40 ได้เลยนะคะ ก็สามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บของได้อีกด้วยนะคะ คันนี้โดยรวมๆแล้วนะคะ ต้องบอกว่าสปอร์ตเร้าใจมากจริงๆนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ได้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ด้วย และแถมนะคะ วิ่งน้อยมากกับเลขไมล์เพียงแค่ 5,682 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นปี 2021 ค่ะ warranty เนี่ยยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนกันยายน 2026 เลยนะคะ ใช้กันไปยาวๆสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่ามีคันเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็รถใหม่เนี่ยหายากมากๆ ใครสนใจอยู่นะคะ ลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้เลยค่ะ มาในราคาเบาๆค่ะ เพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้น คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ลองแวะมาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้ค่ะ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้เม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ